โค๊ต 25 หายากอันดับ2 FC พระนครศรีอยุธยา ส่งมาขาย ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก FC ฮะซื้อและขายเหรียญกระสาบหายากก็ทั้งซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออก อย่างคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ รับซื้อเหรียญเข้า เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ FC ฮะสวัสดี FC ทุกคนเลยเนาะผู้ติดตามช่องของป้าปา เป็นป้าปาทักทายกันไปพูดคุยกันไปแล้วก็ขอเปิดกล่องกันไปดีกว่านะฮะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะอ่ะใครอยากรู้ว่าป้าปารับซื้อเหรียญแบบไหนเลย FC ป้าปามีคลิปวิดีโอให้ดูนะฮะมีคลิปวิดีโอก็ลองเข้าไปดูคลิปวิดีโอกันด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะ เหมือนคลิปป้าปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญอย่างเงี้ยนะก็อาจจะได้ดูว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างที่ป้าปารับซื้อบางทีเขาส่งมาเจ้าหนึ่งเนี่ย3ชนิด2ชนิดอย่าง2อย่าง3อย่างนะเราก็จะรู้มากขึ้นนะฮะนะถ้าหากว่าปาไม่ลืมท้ายคลิปปาจะบอกว่าเหรียญแบบนี้รับซื้อนะเหรียญนี้เขาขอติดมาก็คือรับบ้างไม่รับบ้างประมาณนั้นท่านก็จะเข้าใจเหรียญที่รับบ้างไม่รับบ้างก็แสดงว่าเหรียญที่ไม่มีราคา FC ฮะวงการเขาไม่ซื้อแบบเป็นทางการเก็บสะสมได้ไหม FC เขาก็เก็บสะสมได้นะฮะเพียงแต่ว่าวงการเขาจะเล่นแต่เหรียญหลักๆเหรียญหายากจัดๆนะอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะเดี๋ยวเราเทออกมาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันมา คือ เห็นไหม FC ฮะปาปาบอกแล้วอย่างน้อยๆก็ต้องมีระดับ 2-3 รายการละเนี่ยใครดูปาปาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญน่ะจะจบการศึกษาเร็วสำหรับใครเข้ามาเห็นปาปาเปิดกล่องปั๊บตบกล่องปะปะปะเขาส่งเหรียญมาขายเปิดกล่องรับซื้อเหรียญปั๊บเลื่อนหนีไปดูที่อื่นเลย FC ฮะก็ นะท้ายที่สุดแล้วก็ไม่รู้ว่าปารับซื้อเหรียญแบบไหนโอเคเนาะวันนี้รู้สึกว่าเราจะได้เหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญ50 บาทที่ลึก FC นะฮะ นี่คือเหรียญ50 บาทสีเดียวหรือว่า50 บาทนิกเกิลที่ระลึก ก็ถือว่าได้กันมาหลายวาระพอสมควรอ่ะใครที่เป็นสายเหรียญที่ระลึกชนิดราคาหน้าเหรียญ50 บาท FC ฮะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องกันได้นะพูดจริงๆแล้วเนี่ยราคา ไม่แพง FC นะเหมาะสำหรับการเก็บ สะสมกันโอเคเนาะได้กันมาหลายวาระเลย FC เนี่ยอ่ะนะฮะก็เหรียญ50 บาทที่ระลึก ปาปารับซื้อ FC ฮะอย่างรับซื้อกันอยู่ถ้าถามทางด้านราคาก็บอกตรงๆนะฮะ50 บาทที่ระลึก ราคาไม่มีหลักพันฮะ ราคาอยู่ที่หลัก10หลักร้อยเท่านั้นเองคำว่าหลัก10หลักร้อย FC ฮะไม่ใช่ว่าร้อยเดียวหรือว่า10เดียวนะฮะหลัก10ก็อาจจะเป็น10ถึงหลายๆ10อะไรประมาณนี้หลักร้อยอาจจะเป็นหลักร้อยร้อยกว่าอะไรประมาณนั้นไหมก็ประมาณนั้น <laughs> หลายคนอาจไม่เข้าใจอะไรเนี่ยรับซื้อแค่10 บาทเองเหรออะไรประมาณนี้ไม่ใช่ FC ฮะหลัก10ถึงหลายๆ10หลักร้อยอาจถึงหลายๆร้อยอะไรประมาณเนี้ยเนาะอ่ะวางไว้50 บาทที่ระลึกจบละตรงนี้เป็นอะไรกันเอ่ยเป็นเหรียญทองแดงกาญจนา2ด้าน FC ฮะ <laughs> สวยงามเหรียญทองแดงเนี่ยทองแดงกาญจนาสีเดียวนี่สวยงาม FC ฮะถึงไหนแล้ว FC ฮะถึงกาญจนาใช่ไหมอ่ะกาญจนา2ด้านจบไปละอ่ะก็รับซื้อกันปะปลาย FC ก็ใครมีก็ติดต่อมานะฮะนะก็ราคาไม่สูงไม่แพงละกาญจนา2ด้านอ่ะบอกกันอย่างนี้เลยก็ติดมาแล้วกันนะคุยกับแอดมินเอานะคุยกับแอดมินเอาเดี๋ยวปาเปิดชิ้นต่อไปเลย <laughs> ใส่ถุงมือจะเปิดยากนิดนึงตรงนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยนะเผื่อมีเหรียญสำคัญนะฮะอ่ะดึงไปนิดนึงอ่ะแบบนี้ชื่อ อันนี้FC ฮะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยเดี๋ยวดูกันนะฮะ ไม่มั่นใจนะฮะเป็นเหรียญใหม่แต่ว่าพอดีเดี๋ยวปาลองพลิกดูนะฮะเป็นเหรียญใหม่ธรรมดาหรือว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าก็เดี๋ยวว่าปาดูให้แล้วกันเพราะเขาตั้งมาอย่างนี้เนาะตั้งมาอย่างนี้จะดูยากนิดนึงอ๋อให้ดูตรงนี้ใช่ไหมเป็นพระเศียรเอียง อ่ะโอเค FC เป็นพระเศียรเอียงเอียงมากเอียงน้อยต้องเช็คจากด้านก้อยตั้งตรงนะฮะงั้นฝากถึงบรรดาชาวนักสะสมนะถ้ามีเหรียญเอียงอะไรประมาณเนี้ยให้ตั้งด้านก้อยตรงอย่าไปตั้งด้านหัวนะฮะ นะเพราะว่าเราจะดูด้านหัวเอียงเราไม่ใช่ดูด้านก้อยเอียงถ้าเราตั้งด้านหัวตรงเนี่ยเราจะดูด้านก้อยเอียงลำบากฉะนั้นถ้าเราตั้งด้านก้อยตรงนะฮะนี่คือ วิธีการเราตั้งด้านก้อยตรงไว้ก่อน นะหลังจากนั้นหัวเขาจะเอียงไปทางไหนเราจะรู้จะเอียงมากจะเอียงน้อยเราจะได้ตีราคากันถูก FC ฮะโอเคเนาะอ่ะ วิธีการตั้งที่ถูกให้ใช้ด้านก้อยตั้งตรงนะฮะเพื่อเราจะดูพระเศียรเอียงเราไม่ดู ก้อยเอียงไม่ดูตาแผ่นดินเอียงโอเคนะฮะอ่ะก็ขอบคุณฮะอันนี้เป็นน่าจะเป็นพระเศียรเอียงแล้วล่ะดูแล้วก็ใช่นะดูจากด้านหัวก็ใกล้เคียงอภิกเนี่ยเอียง FC ฮะโอเคเนาะไม่ผ่านการใช้งานด้วยเนี่ยนะวางไว้ปุ๊บ หลังจากนั้นอันนี้ปาปาไม่มั่นใจนะฮะเป็น5 บาทคุดตรงแล้วปาปาส่องผ่านตรงนี้เลยเป็นเหรียญต้องเช็คด้วยใน FC เห็นไหมเดี๋ยวนะปาปาเปิดตรงนี้ก่อนเราจะดู5 บาทคุดตรงกันก่อน FC ฮะทั้ง3เหรียญนี้แอดมินเขาปาปาลืมแล้วก็แจ้งมาไหมนะเดี๋ยวดู5 บาทคุดตรงกันก่อน อันนี้เป็นโค้ด25ชัวร์ๆเลย FC ฮะนี่คือโค้ด25หายากอันดับที่2นะเราส่องอย่างเงี้ย FC ส่องที่บ้านไปสังเกตดูที่ตัวนกกว่าอยู่พักที่ปาเคยบอกไปนะถ้าเราไม่ส่องดูเลยเนี่ย เหรียญนี่ถือว่าไม่ผ่านการใช้งานระดับนึงเลยนะถ้าเราไม่ส่องใช่ไหมเราขายประปามา หรือขายทั่วไปตามตลาดเหรียญนั่นแหละเราก็จะได้ไม่เกินเหรียญละ70 80 90 100หนึ่งใช่ไหมแต่ส่องปั๊บจะเห็นไหมเราส่องนะฮะ เหรียญเนี่ยอย่างน้อยท่านก็ได้แต่ปาว่าเลยยังไงก็ นะเดี๋ยวป้าจัดการให้อย่างไรก็200 300อะไรประมาณนั้นแหละ FC ถ้าใหม่จะจัดดูก่อนเนี่ยก็สวยงามเนี่ยนะดีไม่ดีอาจถึงกับ400กันเลยอันนี้ป้าพูดตรงนี้ก่อนนะฮะนะเขาตกลงกับแอดมินแล้วล่ะเนี่ยจาก100ถ้าเราไม่ส่องเราได้100ไม่ผ่านการใช้งานใช่ไหมแต่ถ้าส่องเป็นโค้ด25เนี่ยเราได้อย่างน้อยก็300ดีไม่ดี400ด้วยถ้าสวยจัดๆเดี๋ยวแอดมินเขาจะไปส่องดูอีกครั้งหนึ่งปาผ่านแล้วก็ผ่านเลยที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของแอดมินไปแต่สวยเลยใน FC ฮะเป็น ต้องจัดอยู่ว่าเป็น สีผิวนิกเกิลสาดน้ำทองกันเลยทีเดียวทั้งนั้นที่เดี๋ยวไปเปิดดูก่อนเพราะว่าบางทีตลับก็อาจจะทำลายเหรียญให้แย่ลงไหมโอเคเนาะอ่ะส่องด้วยที่ตัวนกวายุพัก FC โค้ด25 26 27 เป็นโค้ดหายากนะ28 29 ก็ถือว่าซื้อขายกันไม่แรงเท่าเท่านั้นเองอ่ะอันนี้ก็ ดูเหรียญนี้สิโค้ดอะไรกันเอ่ย นี่เป็นโค้ด28 ธรรมดา FC ฮะนะวางไว้ซื้อขายกันปกติธรรมดาตามสภาพผิวเหรียญแล้วก็ได้ 5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2522 สภาพก็ค่อนข้างสวยงามกันอยู่ FC ฮะนะอ่ะเดี๋ยวแอดมินก็จัดการให้เนาะหลังจากนั้นเรามาดูอ้าวนี่อีกเหรียญหนึ่งนะฮะนี่ก็ปีพ.ศ. 2520 โอ้คู่กันมาเลย FC นะคู่กันมาเลยสภาพสวยเลยเอาใครที่มี FC 5 บาทคุดเฉียงเดี๋ยวป้าปาก่อนจะนำลงเข้า EP ป้าปามาขายเหรียญ FC เดี๋ยวป้าปาจะทำคลิปก่อนนะป้าปาหมดเลยไม่มีเหลือเลยโอเคเนาะคราวนี้ปัญหาตรงนี้ FC ฮะ อ่ะเป็นเหรียญแท้ไหม ใครที่มีเงียบหายไปนานเลยเนี่ย นะเงียบหายไปนานเลยคุดเก้าเหลี่ยมนะฮะป้าปารับซื้อตั้งหลายสภาพติดตามคลิปป้าปาให้ดีนะฮะไม่ใช่ซื้อสภาพเดียวนะเหรียญผ่านการใช้งานป้าปาให้สภาพให้ราคาหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย ถ้าดูเป็น FC ฮะเดี๋ยวป้าปาทำคลิปให้ดูใหม่ อ่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ฮะผ่านการใช้งานเนาะใครมีนะติดต่อมานะ <coughs> ติดต่อมาป้าปาอยากได้อีกแล้วตอนนี้นะโอเคเนาะหลังจากนั้น FC ก็เป็นเหรียญ5 บาท หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์รู้สึกจะเป็นปีพ.ศ. 2530 ใช่ไหม น่าจะประมาณนะ FC ก็ถือว่าเป็นสภาพสวยงามนะยังอยู่ในสภาพที่สวยงามกันอยู่ยังไงเดี๋ยวให้แอดมินก็จัดการให้นะดูอย่าง FC ฮะเหรียญที่เขาสวยงามยังไงเขาก็สวยงามอยู่นั่นแหละนะเขาเป็นเหรียญที่สภาพดีอยู่นึกออกไหมฮะป้าปาอยากได้เยอะๆเลยนะอยากได้เยอะๆเลยเจ้าของเหรียญท่านนี้มีความสามารถเยอะๆไปหาเหรียญมาให้ช่องของป้าปานะ <laughs> โอเคนะฮะ FC อำเภอท่าเรือใช่ไหมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่มั่นใจว่าบ้าน FC ท่านนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเนี่ย FC คงไม่ท่วมเนาะก็ ขอให้พ้นจาก อุทกภัยน้ำท่วมแล้วกันนะฮะ FC ช่องของป้าปาแล้วก็ชาวไทยทุกคนนั่นแหละนะอ่ะก็ให้พ้นจากน้ำท่วมให้พ้นจาก สิ่งเหล่านั้นเร็วๆเข้า FC ฮะลำบากเนาะน้ำท่วมเห็นดูในทีวีแล้ว FC ดูในมือถือวุ่นวายไปหมดเลยลำบากกากกรรมกันโอเคเนาะก็รักษาตัวเองด้วย FC นะอ่ะอันนี้ FC อยุธยาส่งเป็น1 บาทคุดปี 17 มาให้นะอีก2เหรียญอ่ะโอเคเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็น3รอบแล้วก็เสด็จห่างหายกันไปนานห่างหายกันไปนานใครที่มีฮะรับซื้อโอเคเนาะ หลังจากนั้นเรามาปิดท้ายรายการกัน ปิดท้ายรายการก่อน FC ฮะ นี่คือเหรียญนิกเกิลที่ระลึก <coughs> อันนี้เป็นเหรียญ10 บาท <coughs> ที่ระลึกนิกเกิล FC ฮะก็ดูแล้วเนี่ยก็เป็นเหรียญใช้ได้เลยนะฮะ สภาพสีผิวโอเคเลยแล้วก็เป็นเหรียญตัวพระรองตัวติดนะตัวติดตัวพระรอง นะติดตัวพระรองไม่ใช่ติด อันดับหนึ่งอะไรประมาณนั้นเป็นเหรียญติดพระรองบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่ FC ฮะแล้วก็อันเนี้ยการไปรษณีย์เอ่ยแล้วก็ เจ้าฟ้านักวิจัยนะแล้วก็ลายสือใช่ไหมประมาณนี้ FC ฮะนะหรือวาระอื่นๆวาระย่อยๆถ้าอยู่ในสภาพระดับนี้ FC ฮะปะปารับซื้อนะปะปารับซื้อสำหรับ10 บาทนิกเกิลที่ลึกหรือจะเป็น20 บาทนะ5 บาท 2 บาท 1 บาทแต่เราขอสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะ FC ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยน้องเหรียญที่ลึกนี่จะลำบากนิดนึงในการประปาส่งต่อให้กับบรรดาชาวนักสะสมเพราะเขาไม่ค่อยอยากเก็บสะสมกันเราขายออกยาก FC นะฮะถ้าสภาพนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะที่เหลือเป็นหน้าที่ความสามารถของเจ้าของช่องและแอดมินเอง แต่ว่าเหรียญผ่านการใช้งานใน FC ฮะนะเพราะว่าหน้าเหรียญเขาระดับนี้ซื้อก็ไม่ใช่ว่าซื้อราคาหลายร้อยใช่ไหมซื้อเกินหน้าเหรียญแค่หลักสิบอะไรประมาณเนี้ย ถ้าผ่านการใช้งานแล้วเราไม่รู้จะซื้อยังไง นะหน้าเหรียญ10 บาทแล้วเอาพอเรารับซื้อผ่านการใช้งานเรารับซื้อ13 14 บาทก็จะเป็นการดูถูกดูแคลนกันอีกตรงนี้ FC ฮะนะเราโตๆกันแล้วไงก็ลำบากเหมือนกันปะปาไม่ใช่ว่านึกอยากจะประเมินราคา FC เราต้องดูว่า นะถ้าเป็นไปได้ใครเก็บเหรียญสะสมไว้เยอะๆที่ไม่ผ่านการใช้งาน10 บาทที่ลึกหน้าจอ FC ปะปารับซื้อสรุปแล้ว FC จำได้ไหมคลิปนี้ คลิปนี้จำได้ไหมปะปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะ เราช่วยกันรับซื้อทั้งหมดเลย นะแต่เหรียญตรงนี้ FC ปะปาแจ้งไว้นะฮะไม่มีราคาเหรียญละ 1,000 บาทไม่มี เหรียญละ500 บาทก็ไม่มี โอเคเนาะเราซื้อขายเหรียญกัน FC ก็ซื้อกันตั้งแต่เหรียญที่มีราคาซื้อขายแค่เกินหน้าเหรียญ3 บาท 4 บาท 5 บาทจนไปถึงหลักหลายสิบจนไปถึงหลักร้อยหลายร้อยก็มีโอเคนะฮะช่องปะปารับซื้อเหรียญ ที่ระลึกเหรียญโบราณตั้งแต่รัชกาลที่4อะไรประมาณนี้ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8นะใครที่มีก็ติดต่อมาใครติดต่อเลย FC ฮะก็เราทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างเห็นไหมนะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ก็สามารถโทรเข้ามาคุยกับแอดมินนะฮะโทรมา เข้ามาหาแอดมินแล้วก็ใครที่เก่งไลน์ก็เอา2เบอร์นี่แหละนะหรือใครที่ยังทำไลน์ไม่เป็นก็เอา2เบอร์นี่แหละไปให้ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องข้างบ้านนะใช้เบอร์โทรทั้ง2เบอร์นี่แหละ FC แปลงเป็น ID ไลน์ได้เลยปอปาฝากบอกนิดนึงนะฮะใครที่โทรมาปอปาเปิดให้โทรแล้วโทรมาเนี่ยบางทีแอดมินก็จะรีบแนะนำเพราะแอดมินเขาไม่ค่อยจะมีเวลามากพอนะ คนโทรมาส่วนใหญ่ปอปาเข้าใจก็จะบอกว่าอยากจะขายมีเหรียญโน้นเหรียญนั้นเหรียญนี้แอดมินเขาก็แจ้งว่าเอาละรับรายละเอียดจากแอดมินแล้วเดี๋ยวคุณไปหาวิธีเพิ่มเพื่อนก่อน add ไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะฮะ เราจะติดต่อทางไลน์ถ่ายรูปเหรียญมาเอ่ยอะไรเอ่ยประมาณเนี้ยเนาะประมาณนั้นโทรมานี่ขายเหรียญไม่ได้หรอก FC ให้รู้เรื่องราวเบื้องต้นนะฮะแอดมินเขาจะเล่าเรื่องราวเบื้องต้นว่าท่านต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นึกออกไหมฮะถ้าบอกมีเหรียญนั้นเหรียญนี้มากมายเนี่ย แอดมินเขาจนปัญญานะหมดความสามารถที่จะรับซื้อเหรียญของท่าน ท่านบอกมี100เหรียญ100ชนิดราคาที่บ้านแอดมินจะบอกอ๋อเหรียญนั้นจะรับซื้อประมาณ800เหรียญจะซื้อ900แอดมินเขาก็พูดไม่ได้เพราะเราไม่เห็นสภาพผิวเหรียญนะก็เหมือน5บาทปี40นะ รับซื้อกันตั้งแต่เท่าไหร่เมื่อก่อน อ๋อเหรียญละ 6,000 ถึงเหรียญละ 15,000นะถ้าเกิดท่านมี5บาทปี40อยู่เนี่ย2เหรียญยกตัวอย่างนะฮะ แอดมินจะให้ราคาท่าน 15,000 ได้ไหมพอเราไม่เห็นสภาพผิวเหรียญนะเกิดให้ 15,000 ตกลงปุ๊บท่านส่งมาเหรียญท่านอยู่ในสภาพเหรียญแค่ 2,000 บาทผ่านการใช้งานจัดๆนึกออกไหมฮะโอ้โหยุ่งเลยคราวนี้นี่แหละ FC ฮะปัจจัยว่าทำไมทางช่องเราถึงให้แอดไลน์เพิ่มเพื่อน ดี FC ฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนท่านได้ถ่ายรูปเหรียญมาวันหน้าท่านมีเหรียญท่านก็เอาไลน์ที่เพิ่มไปนั่นแหละถ่ายรูปเหรียญมาครั้งแล้วครั้งเล่าอยากซื้อเหรียญท่านก็เห็นด้วยขายเหรียญท่านก็เห็นด้วยแล้วเวลาแอดมินเขาโอนเงิน FC ฮะนะมันก็ต้องต่อเนื่องจากทางไลน์อะไรประมาณนี้ก็จะถึงบัญชีธนาคารประมาณนั้น FC นะฮะอย่าเพิ่งเหนื่อยที่แอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนนี่โอ้โหถือว่าช่องหลักๆเขากล้าให้ไลน์ท่านแล้ว FC ช่องหลักๆที่เขาต้องการเหรียญจากท่านเอาเหรียญมา จำหน่ายขายแบ่งปันต่อเนี่ย ถือว่าถูกหลักแล้วนะ สังเกตดูช่องที่เขาไม่ค่อยจริงใช่ไหมเขาก็จะ คุยกันทางเบอร์โทรกับท่านเลยปั๊บปั๊บปั๊บให้ราคาเหรียญละแสนสองแสนอะไรประมาณนั้นพอหลังจากนั้นจบปั๊บก็ต้องทำใบประกัน นะช่องซื้อจริงเขาไม่ต้องทำใบประกันนะ FC หนักไปทางสำคัญคือไลน์ติดต่อยา ปะฝากขอโทษนะอย่าขี้เกียจขี้ค้านที่จะเพิ่มไลน์ใน FC นะฮะอย่าขี้เกียจขี้ค้านตรงไลน์เนี่ยสำคัญที่สุดที่ท่านจะได้รู้ว่าช่องของป่ารับซื้อจริง นะถ้าไม่มีไลน์เนี่ยเขาไม่ให้ไลน์ขอไลน์ไม่ให้หรือไม่ให้ไลน์วางไว้เลยเนี่ย นั่นแหละ FC อาการน่าเป็นห่วง นะ อาการน่าเป็นห่วง โทรซื้อขายเหรียญกันเอง นะบอกเลยนะอ๋อเหรียญที่คุณมีซื้อเหรียญละ50,000มีกี่เหรียญล่ะมี5เหรียญ5 5 25 250,000โอเคคุณรออยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผ่านไปไม่นานไอ้เสียเดี๋ยวไปจะไม่เจอแล้วคุณจะขายเหรียญก่อนเอางี้คุณโอนเงินมาเป็นค่าประกันก่อนดีกว่านะสัก 1,500 2,000 แล้วผมออกไปหมดค่าน้ำมูกน้ำมันนะขับรถไปหาแล้วเกิดคุณไม่ขายขึ้นมาคุณขายคนอื่นไปก่อนแล้วทั้งที่เราบอกไม่ขายแล้วก็ไว้คุณนั่นแหละไว้คุณโอ้มันเชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้นะฉะนั้นคุณต้องโอนเงินมาให้ผมก่อนประมาณนี้ถ้ามีกรณีอย่างนี้ FC ฮะไม่ใช่ช่องปอปาแล้วปอปา บังคับให้ท่าน เพิ่ม ID Line จะได้ถ่ายรูปนะแล้วก็โอนเงินกันทางบัญชี LINE นี่เชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยโอเคนะฮะหลายนาทีเลยแต่ท้ายคลิปเราก็ต้องพูดเรื่องนี้กันบ้างเนาะนะฉะนั้นก็ใครที่โทรเข้ามานะเราเปิดเบอร์โทรให้โทรมานะเดี๋ยวนี้เขาจะแนะนำนะแนะนำว่าเพิ่ม ID Line เป็นไหมเอาเบอร์โทรนี้เพิ่มอย่างนั้นนี้บางคนก็เพิ่มไม่เป็นบางทีแอดมินเราใจดียังบอกว่าโอเคเดี๋ยวคุณบอกไลน์คุณมาอะไรก็มีนะแอดมินก็เพิ่มให้ด้วย ถ้าใครไม่มีไลน์ไม่อยู่ก็ไปสร้างให้ลูกหลานญาติพี่น้องนะ สร้างลายช่องของปอปาให้ก่อนช่องของปอปายังยืนอยู่กับท่านนะฮะอย่าคิดว่าทำลายแล้วครั้งเดียวโอ้ยยุ่งยากเหลือเกินอย่าไปคิดตรงนั้นนะยุ่งยากแล้วนำพาเราไปในทิศทางที่ใช่ FC ฮะก็จะเท่ากับว่าอนาคตเพิ่มลายจะดีนะ ถ้า ยังไงอะ ทำใบประกันไม่ใช่อนาคตแล้ว FC ฮะทำใบประกันไม่ใช่เรื่องละนะโอเคเนาะเหรียญตรงนี้รับซื้อกันหมดเอาว่าตรงนี้ไปก่อนนะรับซื้อกันหมดเลยก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญจากอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปะปาฝากขอบคุณจริงๆเนาะเดี๋ยวเอ็มก็จัดการให้เรื่องเงินนะฮะ แล้วก็ขอบคุณต่อการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านเลย เดี๋ยว FC อย่าลืมนะฮะอย่าลืม พิมพ์ค้นหาช่องปอปาเหรียญโบราณดูนะว่าจะขึ้นหรือยังปอปาเหรียญโบราณนะฮะเป็นช่องสำรองจากช่องนี้ช่องนี้คือช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเป็นช่องที่แจ้งเกิดใหม่ที่ปอปาทำสำรองไว้ก็คือช่องปอปาเหรียญโบราณนะหลังจากนั้นก็กดติดตามปอปาด้วยโอเคเนาะ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ